นิทานเรื่องอดทนเพราะกลัว บนเกาะแห่งหนึ่ง วัวหนุ่มตัวหนึ่งเดินลัดเลาะตามป่าละเมาะ มันเห็นสิงโตตัวหนึ่งกำลังนอนอยู่ใต้ต้นเงาะ วัวส่งเสียงหัวเราะลั่นด้วยความคึกคะนอง ทำให้สิงโตโมโห วัววิ่งหนีสิงโตเข้าไปในถ้ำเพื่อหลบภัย มันพบแพะหลายตัวอาศัยอยู่ในถ้ำ แพะไม่พอใจจึงพากันพูดเยาะเย้ยและไล่ขวิดวัวให้ออกจากถ้ำ วัวบอกกับพวกแพะว่า ฉันยอมทนเจ็บตัวไม่ใช่เพราะกลัวพวกท่าน แต่สิ่งที่ฉันกลัวที่สุดคือสิงโตที่กำลังนอนเฝ้าอยู่หน้าถ้ำ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องอดทนเพราะกลัว ทีนี้นักเรียนมาฝึกอ่านตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ บนเกาะแห่งหนึ่ง วัวหนุ่มตัวหนึ่งเดินลัดเลาะตามป่าละเมาะ มันเห็นสิงโตตัวหนึ่งกำลังนอนอยู่ใต้ต้นเงาะ วัวส่งเสียงหัวเราะลั่นด้วยความคึกคะนองทำให้สิงโตโมโห วัววิ่งหนีสิงโตเข้าไปในถ้ำเพื่อหลบภัย มันพบแพะหลายตัวอาศัยอยู่ในถ้ำ แพะไม่พอใจจึงพากันพูดเยาะเย้ยและไล่ขวิดวัวให้ออกจากถ้ำ วัวบอกกับพวกแพะว่า ฉันยอมทนเจ็บตัวไม่ใช่เพราะกลัวพวกท่าน แต่สิ่งที่ฉันกลัวที่สุดคือสิงโตที่กำลังนอนเฝ้าอยู่หน้าถ้ำ นิทานจบแล้วค่ะ คุณครูขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัด ซึ่งเป็นคำถามจากการฟังนิทานเรื่องนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ